ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 ครับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง นะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่านะครับ ดังนั้นเรื่องราวที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงกันในวันนี้ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ได้ปล่อยละวางธาตุขันธ์ไปแล้วนะครับ เมื่อ วันศุกร์ที่ 19 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2561 นะครับ ก็คือ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ยังแสดง นะครับ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็ยังคงอาลัยอาวรณ์อยู่นะฮะในวันนี้นะครับที่วัดโป่งยางหรือวัดจันทคุณาราม หมู่ที่ 7นะครับ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีก็ได้มีงานนะครับ ประกอบพิธีทักษิณาวัด นะครับ เปลี่ยนผ้าไตรจีวรนะครับ สรีระสังขารมหาพุทธรูปนะครับของหลวงปู่ทวนปุสาวโรผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปวันนี้ ก็ขออนุญาตนะขออนุญาตว่าวันนี้เราจะมาย้อนรอยย้อนประวัติศาสตร์ นะครับ บางเรื่องบางราวนะครับ ให้ได้สดับรับฟังกัน หรือให้ได้ทราบกัน หรือให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ถึงนะครับ ที่มาที่ไปนะครับที่มาที่ไปของหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะครับ พระเกจิอาจารย์ผู้เป็นดั่งมังกรฟ้าเทพธิดาพัดถิ่นนะครับ ท่านเป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่สงฆ์นะครับ กันตธรรมโมวัดบ้านทราย นะครับ ในรูปที่เราเห็นนี้ก็คือรูปงานนะครับ พุทธภิเษก สามารถเรียกได้ว่าเป็นวันมหาพุทธภิเษกก็ได้นะครับ เพราะพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาเนี่ยนะครับ มีจำนวนมากมายรวมแล้วน่าจะเกิน 16 นะครับ 16 องค์ นะครับ 16 องค์ ก็ดังที่เราเห็นอยู่หลวงปู่ทวนท่านก็นั่งติดนะครับ อยู่ตรงกลาง นะครับ นั่งใกล้ชิดติดกับท่านพ่ออ่องนะครับ ท่านพ่ออ่องถาวโรนะครับ ของวัด ถ้ำเขาวงกตนะครับ ถัดไปเนี่ยก็ไปหลวงปู่สงฆ์กันตธรรมโมสาธรรมิกนะครับ นะฮะหลวงปู่สงฆ์กันตธรรมโมก็วัดบ้านทรายนะครับ ตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าที่ได้ปล่อยระวังได้สังขันไปแล้วนะฮะภาพนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ภาพประวัติศาสตร์ นะครับ ในวันนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อวันนะครับ พฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 27 นะครับ 26 นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 26 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2558 นะครับ วันนั้นก็มีการประกอบพิธี ครับงานเหรียญนะครับหรืองานเหรียญปั๊มรูปเหมือนนั่งรูปไข่รูปเหมือนนั่งสมาธิเต็มองค์ของท่านพระองค์ นะครับท่านพระองค์ทาวโรนะครับจัดสร้างโดยคุณสุภกิจทองสะอาดหรือคุณก๊อฟลพบุรีนะครับที่เราทราบกันดีโดยทั่วไปอยู่แล้ว นะครับ ในวันนั้นก็ระดมนะฮะพระเกจิคณาจารย์มาประชุมสโมสรกัน นะครับ ก็ถือว่าภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะฮะที่จะไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะครับนั่งองค์ที่นั่งติดอยู่กับหลวงปู่ทวนปุสาวโรก็หลวงปู่หอ นะครับหลวงปู่หอพุทธสโรนะครับวัดชุมแสงนะครับ ก็ล่วงลับดับขันปล่อยธาตุขันธ์สังขารไปเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งองค์นะถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าที่มีอายุเกิน100 ปี นะครับขออนุญาตเป็นภาพครับ นะครับเรื่องราวนะครับเรื่องราวของหลวงปู่ทวนปุสาวโรเนี่ยนะครับก็คงคาดเดากันได้แล้วนะครับว่าเกิดขึ้นยังไงนะครับ เรื่องราวที่เป็นภาคต่อนะครับภาคต่อต้องบอกว่าเป็นภาคต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ในวันนะครับในวันนั้นในวันพุทธาภิเษกนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปถวายงานอยู่นะครับแล้วท่านก็เป็นผู้ที่เรียกผมให้เข้าไปหาในวันรุ่งขึ้น บอกให้ผมเข้าไปหาท่านนะครับ ผมเคยได้พาดพิงอิงถึงไปนะฮะเรื่องราวการจัดสร้างวัตถุมงคลพระพิมพ์พระขุนแผน พิมพ์ผงไพกุมารนะครับ ในวาระที่สวดมนต์ข้ามปีนะครับสวดมนต์ข้ามคืนหรือสวดมนต์ข้ามปีนะครับระหว่างวัน ที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงนะครับคืนวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2559 นะครับ ก็ผมถือว่าผมได้เข้าไปร่วมจัดพิธีให้นะครับ ท่านเรียกให้ผมเข้าไปแล้ววันนั้นก็คือวันรุ่งขึ้นนะก็คือวัน นะครับวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2558 นะครับผมก็นัดแนะทางหมู่คณะเข้าไปแล้วก็ได้มีโอกาสขอการจัดสร้างวัตถุมงคลได้สำเร็จ นะครับก็ผมเป็นคนออกหน้าให้นะครับดังนั้นเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่ทวนปุสาวโรในช่วงแรกนะต้องบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยผมได้บันทึกเอาไว้ นะครับ ไว้มากพอสมควรรวมถึงการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมก็ไปเปิดประเด็นไปทำกระแสให้นะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเรามาน้อมถวายความอาลัยอาวรณ์นะครับต่อองค์ท่าน นะครับ อนุญาตเป็นภาพนี่เป็นพระขุนแผนที่วันนั้น เรากดปั๊ม นำฤกษ์กันขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็อีกส่วนชุดหนึ่งก็เป็นการกดปั๊มมาจากโรงงานของชมพู่เล่ายีนะครับ เจ้าแม่นะครับเจ้าแม่พระพิมพ์พระขุนแผนพิมพ์หงพายกุมารนะครับส่วนหนึ่ง นะครับในวันนั้นเรากดปั๊มนำฤกษ์เดี๋ยวนี้ราคาผมก็ไม่ทราบว่าวิ่งไปถึงไหนแล้วนะครับผมได้เล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับก็เป็นภาคผนวกที่ไปรวมเอาไว้กับของเรื่องเจ้าแม่ นะฮะ เจ้าแม่พระพิมพ์พระขุนแผน ผมพิมพ์ผงพายกุมารนะฮะก็เรื่องราวของชมพู่เล่าหยีสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับรวมถึงเรื่องอื่นๆตอนอื่นๆที่ผมพาดพิงอิงถึงหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เรามาบอกกล่าวเล่าเรื่องกัน นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดสร้างพยัญรอยมือรอยเท้า ผมนี่แหละครับเป็นคนทำเป็นคนไปสร้างให้เป็นคนไปจัดเตรียมให้เพื่อเป็นการสร้างกระแสให้น่าจะประมาณวันที่ 26 มกราคม นะครับปีพุทธศักราช 2559 นะครับดังนั้นครั้งนั้นเราทำกันเนี่ยฮะ นะครับค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่าอะไรต่างๆผมเป็นคนนะฮะ ร่วมกับมีเจ้าภาพร่วมนะฮะแล้วก็ไปทำกระแสให้นะครับในส่วนผ้า รอยมือรอยเท้าที่เราได้ทำกันวันนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่นำขึ้นเข้าประมูลนะฮะนำประมูลแล้วรายได้จัดซื้อ ตู้เย็นนะครับตู้เย็นเครื่องใหญ่เลย นะครับน่าจะประมาณสัก 7.5 คิวหรือ 8 คิวเนี่ยนะสำหรับเอาไว้แช่ นะครับแช่น้ำแช่ น้ำอัดลมนะฮะลิปโพกระทิงแดงนะครับ น้ำดื่มต่างๆขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆเอาไว้รองรับบรรดาลูกศิษย์ที่จะมาหาหลวงปู่นะฮะผมก็ไปทำกระแสให้นะครับรวมถึงการจัดสร้างวัตถุมงคลต่อๆมาอีกหลายรุ่นที่ไปมีเกี่ยวข้อง นะครับแล้วผมก็ได้เขียนนะฮะเขียนเรื่องราวต่างๆลงไว้ในเพจ นะครับแล้วก็มันมีประเด็นนะฮะมีประเด็นหลายๆอย่าง นะครับ ก็ย้อนรอยให้เห็นผู้ที่เข้าไปร่วมงานในวันนั้นนะครับ นะฮะผมเป็นคนออกความคิดแต่คนได้หน้าคือคนอื่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเราทำให้นะฮะในตอนนั้น นะครับเพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้น นะครับเราถือว่าเราเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์แล้ววันนี้เราก็มาเป็นคนบันทึกประวัติศาสตร์ที่เราได้สร้างเอาไว้ให้นะครับก็น้อมรำลึกนึกถึงของ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเกี่ยวกับองค์ท่านองค์หลวงปู่ทวนปุสาวโร นะครับ ภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์ในวันงานเททองหล่อหลอมพระกิ่งนำฤกษ์พระกิ่งรวยทันใจนะครับ วันนั้นก็ถือว่า นะครับ มีพระเกจิคณาจารย์ของเมืองจันทบุรีเนี่ยก็ประกอบด้วยหลวงปู่ทวนปุสาวโรวัดโป่งยาง นะครับ ท่านพระองค์ถาวโรวัด นะครับ วัดถ้ำเขาวงกตนะฮะ ท่านพระพรนะฮะท่านพระพรจารุวัณโณวัดเขากอยนะครับ ท่านพระโสด สิริธรรมโมวัดเขาหินโค้งนะครับ ก็อยู่อำเภอ ชิชกูฏนะครับ สามองค์สามท่านแรกที่ผมเอ่ยนามก็คืออยู่อำเภอแก่งหางแมวนะครับ ก็ได้ปล่อยปละละวานธาตุขันธ์สังขารไปแล้วนะครับ ก็ได้แก่หลวงปู่ทวนปุสาวโรกับท่านพระผ่อน จารุวัณโณเรื่องราว ของ หลวงพ่อผ่อนหรือท่านพ่อผ่อนเนี่ยจารุวัณโณเนี่ยผมเคยได้นะครับหยิบยกขึ้นมา ทำไว้แล้ว ตอนนี้ผมก็สืบค้นฮะ สืบค้นไฟล์ภาพได้เลยได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาจัดทำช็อตให้ได้ศึกษาเรียนรู้ความเข้าใจกัน นะก็พระเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังเฉพาะในพื้นที่นะครับมรณภาพไปแล้วก็ไม่ค่อยเป็นข่าวอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นี่เป็นวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างขึ้นนะฮะ เราก็มาประกอบข้างเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเราร่วมกันมาน้อมถวายความอาลัยอาวรณ์ นะครับ เดี๋ยวคิดว่า พอผ่านไป5ปีแล้ว5ปีแล้ว นะครับ ผู้คนจะลืมเลือนนะครับ ลูกศิษย์บางคนบางท่านก็ยังระลึกนึกถึงอยู่ นะครับ รวมทั้งผมผู้บรรยายหรือศิระอาสาวดีรสนี่ก็ยังระลึกนึกถึงองค์ท่านอยู่ นะครับ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสที่มาน้อม นะครับ ถวายความอาลัยอาวรณ์กัน น้อมส่งองค์ท่านกันนะครับ ก็ผ่านมาแล้ว5ปีนะครับ ก็นับมานะ61 61เราก็ต้องมานับที่62 62 63 64 65 66ก็ถือว่าผ่านมา5ปีเต็มนะครับ จากเหตุการณ์วันนั้น นะครับ ถ้าองค์ท่านยังอยู่นี่ผมว่าท่านน่าจะได้สมณศักดิ์ชั้นยศที่พระราชไปแล้วนะฮะพระราชไปแล้วก็ถือว่าองค์ท่านเนี่ยมีอายุเกิน110 ปีในวันนั้นนะครับ110 ปี นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับ ตัดตอนโทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเรื่องราวที่หลวงปู่ทวนเนี่ยที่ผมสามารถหยิบยกขึ้นมานำเสนอได้ ผมก็จะจัดช็อตให้ นะครับ จัดช็อตให้นะครับ ก็ไม่ได้รับค่าจ้างไม่ได้รับอะไรหรอก แต่เราก็ทำให้เพราะว่าเราถือว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือ นะครับ ก็สามารถไปย้อนกลับไปได้กับช็อตต่างๆ ที่ผมเคยได้นำเสนอไปผ่านไปแล้ว นะครับ วันนั้น นะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะในการบุกเบิกในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะฮะ ของ ในนามนะฮะในนามหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะครับ ก็เรื่องราวผมเคยบอกข่าวเล่าถึงไปแล้วในการจัดสร้างพระพิมพ์พระคุณแผน นะครับ พระพิมพ์พระคุณแผนพิมพ์ผงไพกุมารทองนะครับ ก็ให้ได้รำลึกนึกถึงกันวันนี้ ครับ ครั้งคราวหน้านะครับครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่มีประโยชน์อันใดนะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปโดย ลำดับนะฮะโดยลำดับ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ